สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มื้อนี้มาอ่อมหมูกับยายคำเนาะค่ะเนาะ นี่ เนื้อหมู มันมันเงาเนาะค่ะเนาะ เงาเงาเงา เงาโทรศัพท์ <laughs> แต่เช้ามืด หมูยายคำต้มค่ะ ต้มไว้ก่อนค่ะ มันจังเปื่อยง่ายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอันเห็ด อ่อมหมูใส่เห็ด หรือว่าจะเป็นอ่อมเห็ดใส่หมูก็บ่รู้นะคะนี่ เพราะว่าเห็ดก็เยอะเนาะมะเขือสองลูก <laughs> เอามะเขือสองหน่วยค่ะใส่เนาะเพราะเป็นผักค่ะ คุณผู้ชม เห็ดอันนี้แหม เห็ดอีหยังก็บ่รู้เห็ดอันนี้เนาะยายคำบ่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันขิว แต่ก่อนยายคำสิออมเสียคำเสียไปลวกน้ำทิ่มก็ได้ค่ะนี่ บ่มักกินมัน มีต้นหอมมีผักอีตู่แค่นั้นล่ะค่ะเนาะ ตอนนี้ยังนึ่งข้าวอยู่ยายคำก็เตรียม เตรียมกับข้าวเตรียมเตรียมอันนี้แหละ เตรียมเห็ดเตรียมหมูหมูยายคำหั่นใส่หม้อไว้เรียบร้อยหมูนี่ยายคำต้มไว้ค่ะ <coughs> มันจะเป็นนั่นขานะ ขาลายไหม ทั้งหนังหน้าหนังเนาะมันก็บ่มีมันได้ค่ะนี่ ต้มยายคำต้มจนเปื่อยแล้วแหละ ใส่ตู้เย็นเอาไว้บัดนี้นี่เฮาสิเฮ็ดกับข้าวเฮากัน เฮาก็มาหั่นเนาะค่ะเนาะ เอามาหั่น เอามาซอยนี่แหละค่ะซอยใส่อันนั้นเนาะเดี๋ยวยายบัดสิแกงนี่ยายคำสิคั่วค่ะตำเครื่องแกงใส่กะคั่วเนาะ คั่วแล้วก็อัน นั่นแหละก็จัง ใส่น้ำหั้นนะคะเนาะจังมาเบิ่งต่อไปเดี๋ยวยายคำเซียน สิลวกเห็ดนี่ก่อนค่ะนึ่งข้าวสุกก่อนค่ะจังสิเอาน้ำร้อนลวกลวกเห็ดออกลวกกินน่ะเนาะกินมันแห้งกินกินกินเห็ดอันนี้ยายคำ บ่มักปานใดค่ะ เนาะ คั่ว คั่วคั่วคั่วค่ะ คั่วอัน หมูใส่ เครื่องแกงของเรายายคำเอามะเขือเอามะเขือลงไปคั่วนำกันเลยค่ะเนาะ จั่งสุกง่ายเพราะว่าเห็ดก็สุกเลยเด้ หมูก็สุกแล้ว เห็ดก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะเห็ดยายคำก็ลวกเป็นที่เรียบร้อย เหลือแต่มะเขือนี่แหละยังดิบอยู่เนาะค่ะเนาะ คั่วไปจักหน่อยค่ะ ให้เพิ่น มีกลิ่น หอม หอมพริก <laughs> หอมพริกหอมตะไคร้หอมหัวหอมออกมาจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่น้ำใส่ต้มไว้ ให้เพิ่นสุกแล้วก็เอาเห็ดลงเอาผักลงสั่นล่ะค่ะเนาะคุณผู้ชมจ๋า มาเบิ่งกันมะเขือเฮาสุกหรือยังคะคุณผู้ชม ตักดูสิ มะเขือสุกหรือยัง สุกเป็นที่เรียบร้อยบ่ สุกเลยได้เนาะค่ะเนาะ สุกแล้วสุกแล้วค่ะนี่เนาะ มะเขือสุก อืม เอาเห็ดมาเอาเห็ดมาเห็ดมาเห็ดมา เห็ดมาจ้า เห็ดเรา ใส่ลงไปเลย <laughs> <laughs> หัวอย่างละติ ทุกอย่างต้องสุกก่อน เอาน้ำคือหน่อยแท้สันบัดนี้ มันยายคำบ่มักกินมันหั่นนะค่ะเห็ดอันนี้เนาะ เป็นเหมือนพลาสติกเนาะ เป็นโฟฟ้าวเป็นจังใด พวกเฮาลวกเพิ่นออกไปแล้วก็ได้ยายคำลวกน้ำมันถิ่มก่อนค่ะ บ่เอาเด้ น้ำเห็ดนี่ มัน มันบ่แซ่บกลิ่นมันน่ะแหมกลิ่นมันขิวๆ เดี๋ยวรอให้เพิ่นสุกอีกจักหน่อยก่อนยายคำก็ลวกสุกแล้วแหละค่ะ อืมนี่ เห็ดพลาสติกเนาะ มันเหมือนพลาสติกนี่ค่ะนี่ พอนั่นน่ะก็เบนลงไป มันแฟบลงไปนะมันเป็นยังไงบุรุ เดี๋ยวก็เอาผักอีตูกับต้นหอมลงค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธี ผักอีตูเหี่ยวพอมาถึงน้ำเหี่ยวแฟบลงไปเลยค่ะนี่ <laughs> เนาะอีตูก็เหี่ยวหอมระเบิดระเบ้อหรือเปล่า ถ้ามีผักซีลาวมาใส่คือสิคักอีกแนวหนึ่งแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ไงได้ไหม มันสุกก็คือบ่สุกนี่เป็นเป็นขาวออกลอกเป็นจังไดบ่เปลี่ยนสีนะแม่เฮ็ดอันนี้แม่อืมแปลกๆเอาผักลงเนาะผักลงค่ะอืมต้นหอมผักอีตูมีอหย่างเก่าลงไปค่ะ สูตรบ่ตายตัวนะกับข้าวยายคำ <laughs> สูตรไม่ตายตัวค่ะนี่หอมระเบิดระเบ้ออีกแล้วค่ะอุ๊ยคือน้ำหน่อยแท้สันนี่แกงคั่วเหรอเป็นมกไปเลยได้นี่ <laughs> โอ้คนก็แห้งงันบ่สบายอยู่เนาะค่ะเนาะเป็นหวัดนี่นะเป็นหวัดนี่แม่เสียงยายคำเปลี่ยนเลยค่ะนี่อืมโอ้มันคือน้ำหน่อยแท้สันนี่น้ำหน่อยแท้แกงไหมปานมกเอาซ้อนมาดู <coughs> ซ้อนมาชิมหน่อย อืม แซ่บเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ เอาซ้ำนี่แหละเนาะ น้ำแกงก็ได้บ่ต้องตื้มอีกดอก คันตื้มแล้วสิอันมันสิจางได้บัดนี้มันสิเสียรสชาติ เอาละยายคำว่าได้การแล้ว ได้การแล้วค่ะนี่เนาะ ระเบิดระเบ้อแล้วค่ะ คุณผู้ชมจ๋า หอมระเบิดระเบ้อไปด้วยกันเด้อ มื้อนี้มาแกง แกงอ่อมเนาะค่ะเนาะ หมูค่ะ หมู หมูขาลาย แล้วก็เห็ดอิหยังก็บ่รู้ เห็ดพลาสติก <laughs> แล้วก็บักเขือสองลูกค่ะ ยายคำหั่นลงไปเนาะ มีต้นหอม มีผักอีตู่นี่แหละค่ะ นี่ใส่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมจ๋า เป็นตาแซ่บบ่นี่ ตาแซ่บบ่ กับข้าวไปวัดยายคำได้ค่ะนี่ อืม เฮ็ดแต่เช้าแบบนี้ไปวัดตลอดค่ะ บ่ได้กินดอกแกงฮ้อนๆนี่ยายคำนะ ยายคำกินอะไรก็ได้ง่ายๆ แต่กับข้าวไปวัดยายคำกับพิถีพิถันเฮ็ด เฮ็ดอย่างดีหั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ไปวัดเนาะ เฮ็ดแนวแซ่บๆหั่นล่ะค่ะ แนวที่เฮาชอบ แนวที่เฮา <coughs> อยากกินหั่นล่ะค่ะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็ยังเอาไปอยู่ค่ะ คุณผู้ชมจ๋า เนาะ นี่แหละค่ะ นำมาเฮ็ดกับข้าวไปวัดกับยายคำเนาะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาชมช่องนาโคกหนองจิกให้ยายคำค่ะ คุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยวจะปิดแก๊สไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบท่า ยังไม่สว่างดีเท่าไหร่เนาะ ไปวัดกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณผู้ชมจ๋า สวัสดีค่ะ